เอ้ยลมแรง <laughs> มันมาตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ แรงมาก <laughs> ความโหดบนภูทับเบิกนะครับ รับประกันโหดจริงครับวันนี้ เมื่อวานนอนสบายมาก แต่วันนี้โหดจริงๆ ทั้งฝน ทั้งลม <laughs> สู้ต่อนะครับ สู้ สู้ได้นะครับ มือหนึ่งต้องจับไฟชีตไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะปลิวลงเหวนะครับ <laughs>